สวัสดีพี่ๆพบกับช่องน้องวิพระเครื่องทั่วไทย ช่องการติดต่อเบอร์โทร 0659467028 นะคะ หรือ ID Line 0659467028 มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ วันนี้เป็น EP ที่ 13 นะคะ รายการละ 300 บาท มี 5 รายการค่ะ รายการแรกนะคะ รายการที่ 2 ค่ะ รายการที่ 3 ค่ะ รายการที่ 4 ค่ะ รายการที่ 5 นะคะ ดูแล้วชอบดูแล้วใช่ สนใจทักไลน์มาได้นะคะ หรือโทรเบอร์ 0659467028 นะคะ สุดท้ายนี้ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ